สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนมากินบักม่วงนำกันกับพี่น้องมื้อนี้ บักม่วงแก้วขมิ้นเฮ็ดไอ้น้ำปลาหวาน พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ แซ่บแฮง เฮ็ดกินแบบง่ายๆกินผู้เดียว คืออยากกินส้มมื้อนี้ บักม่วงรสเขาเจ้ามาขายถุงละยี่สิบบาท ถุงละยี่สิบบาทพี่น้อง ได้สี่หน่วย อื้อยังวันก็โคตรหลาย เลยสนใจกาแฟเด้อค่ะ กาแฟนางบี กาแฟลดหุ่นห่อละสองร้อยห้าสิบบาท เบิดโปรโมชั่นน่ะเด้อพี่น้อง สองร้อยห้าสิบบาท ตัวแทนบางคนก็อาจจะมีหลงเหลืออยู่ แต่สำหรับข่อยเนี่ย เหลือราคาปกติสองร้อยห้าสิบ ค่าส่งสี่สิบบาท เป็นสองร้อยเก้าสิบบาท อันนี้โกโก้ สองร้อยเก้าสิบ ค่าส่งสี่สิบบาท เป็นสามร้อยสามสิบเนาะ โอ้ยแมงวันก็ได้ เหลือจะซื้อร่วมกัน กินเห็นผล คู่กันเห็นผลดีพี่น้อง กินคู่กัน คู่กันนี่หมายถึงว่า ชงผสมกันเลย โกโก้กับกาแฟผสมกันเลย เห็นผลไวค่ะ เฮ็ดให้ระบายดี คุมหิว ดีท็อกลำไส้นะคะ สนใจสั่งมาได้เด้อค่ะ พี่น้อง ผสมเลย มาตาอั่นสวนยางเมื่อกี้นี่ ก็เลยมาเฮ็ดส้มกิน แซ่บมาก เผ็ด บักพริกนี่ยังเผ็ดจักแท้ ใส่มือพี่น้อง ใส่ช้อนบ่ถนัด มีหมู่กินจั่งสิแซ่บเนาะ ช่วงนี้ก็สิลงคลิปบ่อยๆเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ว่างนะบ่มีหยังเฮ็ด ก็สิขยันลงคลิป เผ็ด ชิ้นสุดท้าย สุดยอด โอ้ยแมงมันก็หลาย บ่ได้กินบักม่วงแบบนี้ในรอบจักปีล่ะ สามปี สามปีกว่าเนาะ กินอยู่อเมริกามันก็บ่ได้รสชาติคือบ้านเราน่ะพี่น้อง มันมีขายก็จริงอยู่แต่ว่า รสชาติหรือว่าบรรยากาศ มันบ่ได้กลิ่นอายของบ้านเราของอีสานบ้านเราจั่งซี้นะ อืม แซ่บแรง คลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้องมาพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมสนใจสั่งกาแฟกะทักแชทมาได้เด้อค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะ